อะไรกันครับเนี่ยคนเขมรถึงกับเซ็งกันไปตามๆกันเลยนะครับเมื่ออยู่ดีๆทางรัฐบาลเวียดนามได้ออกมาประกาศว่าเร็วๆนี้โรงเรียนเฉพาะคนเวียดนามกำลังจะเปิดให้บริการแบบเต็มสตรีมในพื้นที่ของกัมพูชาอ้าวทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงเรื่องที่มันกำลังเป็นดราม่าช้ำๆของคนเขมรเขาอยู่เลยนะครับคือมันมีการเปิดเผยออกมาจากสื่อทางฝั่งเวียดนามแล้วก็รวมถึงสื่อที่เป็นฝ่ายค้านของทางเขมร แต่สื่อที่เป็นสื่อของกัมพูชาเนี่ยดันไม่มีข่าวนี้เอามาลงซะอย่างนั้นซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆคือสื่อของเวียดนามที่เป็นต้นเรื่องนะครับเขามีการเปิดเผยว่าในเร็วๆนี้จะมีโรงเรียนของเวียดนามอยู่ในบริเวณจังหวัดโพธิสัตว์ซึ่งจังหวัดนี้เนี่ยมันเป็นจังหวัดที่อยู่ทางทิศตะวันตกของกัมพูชาเป็นหนึ่งใน25จังหวัด ที่ใหญ่เป็นอันดับ4ของกัมพูชาถ้าใครหลายคนนึกภาพไม่ออกจังหวัดมันก็จะอยู่ติดกับพระตะบองอยู่ติดกับโตเลนสาบแล้วก็จังหวัดกำปงสปือรวมถึงเกาะกงด้วยแล้วก็ใกล้ๆกับบริเวณจังหวัดตราดของไทยเรานี่แหละ ซึ่งถ้าถามว่าแล้วทำไมถึงได้ชื่อว่าจังหวัดโพธิสัตว์ ต้องบอกว่ามันมีแม่น้ำโพธิสัตว์ตัดผ่านกลางจังหวัดเลยนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อว่าจังหวัดโพธิสัตว์นั่นเอง ประเด็นก็คืออยู่ดีๆเนี่ยทางรัฐบาลเวียดนามได้ออกมาประกาศให้ชาวเวียดนามทั้งประเทศได้รับรู้ว่า ในเร็วๆนี้โรงเรียนของคนเวียดนามที่รับเฉพาะคนเวียดนามให้เข้าไปเรียนเนี่ยกำลังจะเปิดให้บริการอีกครั้งซึ่งจริงๆเรื่องนี้ฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรในกอไผ่ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเพราะมันก็เป็นแค่โรงเรียนหนึ่งที่เปิดให้บริการแต่มันเป็นประเด็นดราม่าเพราะโรงเรียนที่เขากำลังจะเปิดให้บริการอีกครั้งมันดันเป็นพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดโพธิสัตว์ ซึ่งมันก็คือจังหวัดในประเทศกัมพูชานั่นเองซึ่งคนกัมพูชาพอทราบข่าวนี้ก็ถึงกับงงงวยกันเลยว่าอ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆเวียดนามมาเปิดโรงเรียนเวียดนามในพื้นที่ของกัมพูชาได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมเรื่องนี้รัฐบาลกัมพูชาถึงได้นิ่งเฉยไม่มีการตรวจสอบอะไรเลยหรือยังไงหรือสื่อเขมรก็ไม่มีการทำข่าวอะไรเลยมีนอกมีในอะไรกันหรือเปล่าส่วนสำหรับในรายละเอียดที่ทางสื่อเวียดนามเขาบอกมานะครับคือจริงๆโรงเรียนของคนเวียดนามแห่งนี้เนี่ยเคยเปิดให้บริการมาแล้วนะครับสักระยะหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ปิดไปก่อนรู้สึกว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับความทรุดโทรมของโรงเรียนที่ต้องได้รับการแก้ไขต้องบอกไว้ก่อนนะครับโรงเรียนนี้มันเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำเลยนะถ้าใครจะเดินทางเข้ามาเรียนที่นี่เนี่ยต้องนั่งเรือเข้ามาอย่างเดียวนะครับเดินเท้าเข้าไปหรือว่าแว้นไปนี่ไม่ได้ ก่อนหน้านี้โรงเรียนแห่งนี้ปิดปรับปรุงไประยะหนึ่งแล้วก็กำลังจะเปิดให้บริการใหม่ในเร็วๆนี้ที่สำคัญคือโรงเรียนนี้จะรับเฉพาะคนเวียดนามเข้ามาเรียนเท่านั้นเขาระบุเอาไว้เฉพาะสำหรับเด็กเวียดนามเด็กเขมรเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับซึ่งทางสื่อเวียดนามก็บอกว่าการสร้างโรงเรียนแห่งนี้เป็นไปตามข้อตกลงที่เวียดนามและกัมพูชาได้ตกลงกันไว้ภายใต้ชื่อโครงการ VCBA เป็นการวางแผนจัดตั้งโครงการสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กเวียดนาม ในรายละเอียดของสื่อเวียดนามเขาก็บอกเอาไว้ประมาณนี้ซึ่งก็อย่างที่บอกไปพอคนเขมรรู้ข่าวนี้พวกเขาก็แห่แหนกันมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดขนาดลงข่าวไปเพียงแค่1วันเท่านั้นคอมเมนต์ก็ปาเข้าไปพันกว่าคอมเมนต์แล้วนะและคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็คือพวกเขาค่อนข้างจะฉงนสงสัยและก็งงงวยบางคนก็ไม่เข้าใจและบางคนก็ ไม่พอใจว่าทำไมถึงได้มีการตั้งโรงเรียนเฉพาะคนเวียดนามในพื้นที่ของกัมพูชาแล้วก็มีการโยงไปถึงไอ้โครงการเก่าที่โดนล้มไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือโครงการ CLV หรือว่าโครงการที่กัมพูชาจะยกที่ดินให้กับเวียดนามเอาไปดูแลนะครับซึ่งสุดท้ายก็ถูกยกเลิกแต่การที่กัมพูชาจะยกเลิกโครงการนี้ได้แบบง่ายๆบางทีมันอาจจะมีเงื่อนไขลับๆที่ตกลงเอาไว้กับเวียดนามอยู่ก่อนแล้วก็เป็นได้ เพราะโครงการที่มันเคยตกลงเอาไว้กับเวียดนามอยู่ดีๆมายกเลิกมันก็น่าจะทำให้เวียดนามนั้นไม่พอใจกันบ้างแต่นี่เวียดนามก็ดูเหมือนจะเงียบๆก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการตกลงอะไรกันลับๆเอาไว้หรือเปล่า ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ทราบว่าโรงเรียนของคนเวียดนามกำลังจะมาเปิดสอนในพื้นที่ของคนเขมรพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าพวกเขาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของกัมพูชาอย่างผิดกฎหมายแต่พวกเขากลับได้รับการคุ้มครองและได้รับสิทธิ์อย่างเต็มที่ในขณะที่คนกัมพูชาในบริเวณนั้นไม่ได้รับสิทธิอะไรเลยแถมยังถูกขับไล่ออกจากที่ดินของตัวเองอีก ในอนาคตพื้นที่ในบริเวณนั้นก็คงจะมีแต่ลูกหลานของคนเวียดนามและคงจะพูดเวียดนามกันทั้งหมดเพราะมีสอนเฉพาะแค่โรงเรียนเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกิดเป็นคนเวียดนามนั้นโชคดีจริงๆได้รับโอกาสมากมายจากกัมพูชาหวังว่าในอนาคตถ้ากัมพูชานั้นเดือดร้อนและไปขอความช่วยเหลือจากคนเวียดนามพวกเขาจะใจดีกับเราบ้างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมพวกเขาถึงได้สิทธิมากกว่าคนกัมพูชาภายในประเทศพวกเขาเข้ามาอย่างผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอแต่นี่พวกเขากำลังจะกลายเป็นคนที่อยู่อย่างถูกกฎหมายคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วโรงเรียนของกัมพูชาสามารถที่จะไปเปิดสอนที่เวียดนามได้หรือเปล่าถ้าหากได้ก็ถือว่าแฟร์ดีแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีทางเป็นไปได้เพราะเวียดนามไม่อนุญาตให้เปิดโรงเรียนของกัมพูชาในแผ่นดินของพวกเขา สิ่งที่น่าสนใจและน่าประหลาดใจคือทำไมเขมรถึงได้อนุญาตให้พวกเขาเปิดโรงเรียนสอนเฉพาะเด็กของเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามยกตัวเองว่าเป็นประเทศแห่งความสงบสุขเป็นประเทศแห่งความเจริญเป็นประเทศแห่งเศรษฐกิจและทุกคนก็มีชีวิตที่ดีเงินเดือนที่สูงแล้วทำไมพวกคุณถึงต้องส่งประชาชนของพวกคุณเข้ามาอยู่อาศัยในแผ่นดินของเขมรด้วยนี่คือคำถามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่สงสัยเลยว่าอีกไม่นานพวกเขาจะติดธงดาวแดงภายในแผ่นดินของเขมรนี่คือยุทธวิธีในการกลืนกินพื้นที่ของพวกเขาพวกเขาค่อยๆกลืนกินวัฒนธรรมและพื้นที่ของเราทีละนิด ถ้ามีการเปิดสอนโรงเรียนที่เป็นของเวียดนามทุกๆคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ก็จะซึมซับแต่วัฒนธรรมของเวียดนาม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้มันไม่มีประเทศใดในโลกนี้หรอกนะที่ให้สิทธิแก่ผู้อพยพที่มากมายขนาดนี้การทำแบบนี้จริงๆมันผิดกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการกบฏคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมมีแต่ข่าวที่เป็นฝ่ายค้านกับสื่อของเวียดนามที่ลงข่าวนี้เอาไว้แต่สื่อที่เป็นสื่อของทางรัฐบาลหรือว่าสื่อภายในประเทศถึงไม่ลงข่าวนี้เลยมันเป็นเพราะอะไรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามมีสิทธิเสรีภาพมากกว่าคนเขมรที่เป็นเจ้าของประเทศเองซะอีก ในตอนนี้เขมรตอนล่างสงสัยจะไม่มีการสอนภาษาเขมรอีกแล้วมั้งอนาคตก็คงจะสอนแต่ภาษาเวียดนามกันไปหมดนี่คือการกลืนกินวัฒนธรรมแบบเงียบๆก็เอาความคิดเห็นของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ก็จะเป็นเอกฉันท์เลยนะแทบจะ 100% เลยก็ว่าได้คือไม่มีคนเห็นด้วยกับเรื่องนี้สักคนแล้วก็มีคนเนี่ยเป็นเดือดเป็นร้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับว่ากลัวอนาคตคนในบริเวณนั้นจะกลายเป็นคนเวียดนามกันไปซะหมด ส่วนน้าเนี่ยที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้แต่น้าก็จะขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงกันแล้วกันนะครับจริงๆเรื่องนี้มันก็มีทางแก้อยู่นะครับง่ายๆก็ไปเปิดโรงเรียนของคนกัมพูชาอยู่ในบริเวณนั้นด้วยสิครับแค่นี้มันก็น่าจะจบแล้วซึ่งถ้าจะยกตัวอย่างของประเทศไทยแล้วเนี่ยมันก็เคยมีดราม่าคนพม่ามาเปิดโรงเรียนพม่าในไทยนะครับแล้วก็มีการร้องเพลงชาติพม่าด้วยนะซึ่งหลังจากที่มีการลงข่าวนี้เอาไว้ไม่นานก็มีการเข้าลงพื้นที่ของทหารในทันทีนะครับแล้วก็มีการสั่งให้โรงเรียนเหล่านั้นเนี่ย ห้ามร้องเพลงชาติพม่าโดยเด็ดขาดถ้าอยากจะร้องเพลงชาติก็ต้องให้ร้องเพลงชาติไทยนะครับเพราะมันอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทย แต่เบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าช่วงแรกเขาสั่งปิดไปแล้วแต่ณปัจจุบันนี้ถ้ามีการเปิดใหม่เนี่ยก็น่าจะมีการปรับปรุงให้ร้องเพลงเป็นชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการจะแก้ปัญหามันก็น่าจะใช้วิธีประมาณนี้นะครับเพราะการร้องเพลงชาติในแต่ละประเทศจริงๆเขาก็อนุญาตให้ร้องเฉพาะเพลงชาติของประเทศนั้นๆนะครับที่เราเหยียบแผ่นดินของเขาอยู่แต่ถ้าหากจะมีประเทศใดก็ตามที่ต้องการเปิดเพลงชาติของตัวเองในประเทศอื่นเนี่ยจะต้องได้รับการอนุญาตอย่างเป็นทางการจากทางรัฐบาลนะครับยกตัวอย่างเช่นการแข่งกีฬาแบบนี้เนี่ยคือรัฐบาลอนุญาตก่อนถึงจะเปิดได้ถ้าอยู่ดีๆมาเปิดโดยที่ไม่รับอนุญาตเนี่ยอันนี้คือผิดกฎหมายแล้วเผลอๆไอ้คนที่เปิดเนี่ยก็จะโดนจับหัวยัดใส่เข้าไปในคุกนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้พอสมควรแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากัมพูชาเขาจะเอาจริงเอาจังเหมือนกับที่ไทยเราทำหรือเปล่าอันนี้ก็คงจะต้องตามดูกันต่อไป แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะและส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ